นี่คือคนดีคนดีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
คนดีมากค่ะ หน้าตาก็ฟ้องแล้วว่าเป็นคนดี
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็เราก็เนาะในฐานะเมียหลวงเราก็ต้องห่วงสามี นะในฐานะที่แบบ ถึงแม้เขาจะมาก่อนแต่เราเป็นเมียแต่ง เราก็ต้องแบบดูแลเรื่องทรัพย์สมบัติให้ลูกเราอะไรประมาณนี้ค่ะในเรื่องก็จะมีตบตีกันเบาๆฟาดฟันใช่ก็ไม่เล็กน้อยเท่าไหร่ค่ะ
ฟาดฟันกันเล็กน้อย
ใช้ inner อะไรของใช้ inner อะไรของชีวิตจริงมาบ้างคะ
inner เหรอ inner เนี่ยยากยากไม่รู้จะ หาตรงไหนมา inner จริงๆคืออ่านบทค่ะอ่านแล้วก็จินตนาการ ในตัวละครตัวนี้ แค่นั้นเองค่ะ
ก็จะได้ดูกันแล้วเนาะคุณย่า
ใช่ค่ะ
ลุ้นไหม ส่วนตัวลุ้นไหมคะว่าเอ้ยมันจะออกมายังไงคนจะพูดถึง feedback จากเรายังไง
ก็จริงๆก็ลุ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้รับละครมา 2-3 ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของ ในระยะประมาณ3 ปีที่มารับละครค่ะ
แล้วทำไมคุณพี่ใจอ่อนกับเรื่องนี้
เหมือนจริงๆเราก็คิดถึงละครนะคะแต่ว่าด้วยความที่เรางานค่อนข้างจะมันหลากหลายอ่ะดูแลหลายสิ่งหลายอย่างทำพิธีกรก็เยอะเรื่องลูกอีกอะไรอีกก็เลยที่ผ่านมาก็เลยยังไม่ได้รับแต่ว่าด้วยความคิดถึงก็เลยคุยกับเมย์ว่าเรา มันก็อาจจะต้องมีเรื่องเวลาที่มันอาจจะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มัน เรื่องรับผิดชอบมันเยอะอะค่ะ พอคุยกันได้ก็โอเคก็รับ
คือพี่เป๊กไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะให้มันเล่นบทเมียหลวง
พี่เป๊กไม่ได้ห้ามเล่นเป็นบทไหนก็ตามบทเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีห้ามค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากให้เล่นละครเพราะว่าอยากให้มีเวลาให้กับลูกอะค่ะ
ลูกกำลังเป็นวัยรุ่นด้วย
ใช่แต่ว่าเรามารับอันเนี้ยเราก็ไม่ได้บอกเขา มันรู้อีกทีก็ใกล้ปิดกล้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องอธิบายยังไงไหมคะพี่เป๊กมีอะไร
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะเพราะว่ามันรู้อีกทีก็เนี่ยแหละ
ไม่ทันแล้ว
จบแล้วจะไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็วิ่งค่อนข้างจะเยอะค่ะรายการนู้นรายการนี้แล้วก็เรื่องสตูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วรับส่งลูกเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเล่นเรื่องนี้ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่
นักแสดงหน้าใหม่ค่ะ
อันนี้คือ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ใช่อันนี้คือเข้าที่แล้วใช่ไหมคะคุณพี่
ก็จริงๆมันเขาก็บอกประมาณ6 เดือนนะ แต่นี้ก็3 เดือนค่ะก็อาจจะยังมีแบบบวมๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิดหน่อย
นิดนึง
เจอคนทักอย่างรูปล่าสุดแบบเหมือนยาย่าบ้างเหมือนปาวลีบ้างอะไรแบบนี้ไงคะ
ใช่ ค่ะก็ ไม่มีใครทักว่าเป็นเราเลย
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
นั่นน่ะสิรู้สึกไงดี ดีใจส่วนหนึ่งที่คนก็ทักเราเป็นดาราที่เด็กกว่าเราอย่างไง ก็โอเคแสดงว่าการที่เราไปทำสวยเกาหลีมันก็มีส่วนช่วยให้เราดูเด็กลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเด็กลงแหละ
แล้วพี่เป๊กล่ะ แล้วพี่เป๊กล่ะคะชมยังไงบ้าง
พี่เป๊กก็บอกหน้าเด็กอ่ะอยากไปทำบ้าง
<laughs>
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไว้พาไป
อันนี้คือไปดูแลตรงไหนมาบ้างอะคะ
ที่ไปทำใช่ไหมคะก็ปรึกษาคุณหมอว่าอยากที่จะทำให้หน้าตาสดใสขึ้นแต่ว่าไม่เปลี่ยนหน้าตาค่ะก็คุณหมอก็จัดเรียงไขมันใต้ตาแล้วก็มีการดูดไขมันตรงเหนียงนิดนึงแล้วก็ lifting ยกกระชับอะค่ะซึ่ง ก็ทำการเขาเรียกอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องผิวแบบยกใหญ่ ดูแลเรื่องผิวด้วย เหมือนแบบ
แสดงว่าตอนสาวๆนี่ธัญญาเป๊ะเนาะ
เอาสาวๆ
เป๊ะ ตอนนี้ก็เป๊ะ
ก็จริงๆพอเราอายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็ใกล้จะหลักห้าแล้วอะค่ะความเปลี่ยนแปลงของผิวอะไรมันก็ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย เหมือนไป
ดูแล
ดูแลอย่าง
ดูแล
ชุดใหญ่สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปที่โรงพยาบาล DA ที่เกาหลีแล้วก็มีการไปคุยธุรกิจกันด้วยค่ะก็คือเหมือนแบบทาง BB คลินิกของเราก็มีการโทรว่าเพราะว่าเราอะมีเหมือนมีจะเรียกว่าอะไรคนไข้เหรอหรือว่าก็คนไข้นั่นแหละที่อยากจะมาดูแลเรื่องความสวยอยากไปเกาหลีแต่ว่าไม่กล้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคุยกันว่าทางเราก็จะดูแล
ก็เหมือนเอาตัวเราเป็นเคสเรียกว่าเคสตัวอย่างใช่ไหมคะ
พาไป ใช่เป็นหนูทดลองเป็นเคสตัวอย่างให้เห็นว่าโอเคนะว่าเราไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลายคนก็มันอาจจะช่วงที่บวมคนก็แบบไปฉีดฟิลเลอร์เหรอไปทำจมูกเหรอ คือหลายคนนึกว่าเราไปทำนู่นทำนี่อะไรแต่ไม่ได้เติมอะไรเลยค่ะแค่เรื่องการยกกระชับ ให้มันดูสดใสขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วทำออกมาแล้วพอใจไหมคะถูกใจไหม
พอใจ
ก็พอใจนะคะก็ถือว่าพอใจเพราะว่ามัน ปัญหาที่เรามีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปจัดการกับมันอ่ะมันก็ได้ถูกจัดการออกไปแล้วค่ะ
มันมีปัญหาอะไรคะที่เรากังวล
มันก็จะมีความหย่อนคล้อยอะค่ะเพราะว่าเนาะตามวัยอะค่ะ
เราไม่ได้เอาอะไรเติมเราแค่เอาออก
ใช่เราไม่ได้เติมเราแค่ทำการยกกระชับ เหมือนแบบ เนาะผู้หญิงวัยใกล้เลขห้าก็จะเข้าใจดี
คิดว่าเด็กลงกี่ปีคะให้นี่ตัวเอง
อุ๊ยอันเนี้ยบอกไม่ได้มั้งต้องให้คนอื่นบอกพี่หมูว่าเนี่ยเด็กลงเปล่า
ไม่แล้วอย่างพี่เป๊กมีชมไหมว่าเหมือนได้เมียเด็กลงเด็กลง
จะเด็กลงจริง
มีค่ะแกก็มีพูดเหมือนกันก็แซวๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาก โอ้
นั่นแหละเหมือนได้เมียใหม่
เหรอ ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีเพราะอุตส่าห์บินไปขนาดนั้นถ้ากลับมาแล้วบอกไม่เปลี่ยนแปลงเลยนี่จะโกรธเลยนะ ก็อยากให้สดใสขึ้นแค่นั้นแหละมันก็คือดีที่ทางคุณหมอที่เกาหลีเขาก็ไม่เหมือนไม่ทำเยอะด้วยอะค่ะ จริงๆเหมือนแบบเรารู้สึกว่าตาเรามันก็เริ่มตกอะเนาะเราก็อยากจะเก็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกยังไม่ถึงเวลา คือหมอก็ไม่ทำให้ เขาก็มีเหตุผลว่าแบบทำแล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคก็ดีใจที่หมอแบบ หมอก็ทำให้เรานิดเดียวอะเอาให้สดใสขึ้นแค่นั้นแล้วก็หน้าเราไม่เปลี่ยน
แล้วลูกสาวล่ะคะ
ลูกสาวเหรอคะ
ชมคุณแม่ไหมคะ
โอ้ย ลูกสาวเห็นตอนหน้าบวมมาก็โอ้ยทำไมทำอย่างนั้นอย่างนี้หน้าบวมหน้าเปลี่ยนเมื่อก่อนสวยกว่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโดนลูกบ่นค่ะ
ตอน
แต่พอนะตอนนี้ลูกก็ไม่บ่นแล้ว
เห็นแม่สวยแล้วแม่สวยขึ้น
ค่ะก็ไม่บ่นก็เลยบอกว่าก็เลียชอบว่ามันมีแก่มันมีก็ต้องไปดูแลตัวเองสิอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่ทำแล้วค่ะไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรในหน้าตาตัวเองอยู่แล้วค่ะ แค่สดใสขึ้น
กลัวลูกโกรธใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่กลัวลูกโกรธหรอกแต่ว่าตัวเองด้วยแหละเพราะเราก็ไม่ได้โอ้โหอยากจะเป็นแบบเจ้าแม่ศัลยกรรมที่ ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกก็แค่สดใสขึ้นเราก็พอใจแล้ว
เครื่องครบอยู่แล้วค่ะพี่ธัญญาเครื่องครบอยู่แล้ว
อะไรนะคะ เครื่องครบ
อ่ะพี่แม่ขออีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องพี่หนิง
อ่าฮะ
พี่หนิงได้มาปรึกษาอะไรบ้างไหมคะหลังๆมาเพราะมันมีข่าวว่าเขาหย่าแล้วอะไรแล้วอะไร
คือหลังๆมาเนี่ยเจอกันก็คุยแต่เรื่องงานค่ะอย่างเมื่อวานก็เจอกันหนิงมาเป็นกรรมการนางงามทีมไทยงามค่ะก็ทางเราก็ได้เชิญหนิงมาเราก็คุยกันแต่เรื่องนางงามเรื่องงานแต่ว่าเรื่องส่วนตัว ไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่แล้วค่ะเพราะว่า มันเป็น น่าจะเป็นเรื่องที่ คือตัวเขาเองเขาก็น่าจะ settle down แล้วอะค่ะเพราะตอนนั้นช่วงที่คุยกันบ่อยมันอาจจะเป็นช่วงระยะใหม่ๆอาจจะมีความแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ เหมือนต้องการที่ปรึกษาแต่ณตอนนี้เขาเข้มแข็งแล้วค่ะ
เขาได้ปรึกษาไหมเขาได้เล่าให้ฟังว่าเอ้ยตอนนี้มันอัปเดตแบบอย่างที่ข่าวออกมาว่าเขาหย่าแล้วเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขาพูดเองดีกว่านะคะว่ายังไงเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งเราเองก็ ให้กำลังใจ ให้สู้ๆ
ส่วนตัวพี่ย่าเองก็เหมือนว่าช่วงมีช่วงหนึ่งก็โดนทัวร์ลงเหมือนกันที่บอกว่าเรา เอาคำขอโทษของคนบุคคลที่สามมาบอกพี่นี่
บางคนจะเข้าใจว่าเราเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ค่ะมันแค่เป็นการรู้จักกันแล้วก็เหมือนเขาส่งสารมาเราก็โอเคส่งสารไปแค่นั้นเองค่ะส่วนการตัดสินใจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่หนิงเลย
เรานอยไหมพี่ณตอนนั้นตอนที่อยู่ๆเราก็โดนแบบเอ้ยฉันแค่แบบ
ทัวร์ลงเฉยเลย
เป็นแค่
ไม่นอยค่ะไม่นอยเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะมันก็เราก็มีความปรารถนาดีหวังดี
คือตอนนี้ก็ คือปล่อยไปตามให้หนิงออกมาเป็นคน
ใช่ค่ะก็เรื่องราวเป็นยังไงก็ต้องถามจากตัวเขาเอง
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ